สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้ผมได้มาที่เมืองร้ยอยเกาะเงาะอ,อร่อยหมอยใหญ่ไ่แดงแหล่มค่ะเราได้มาที่แหลมโพครับแหลมโพนะครับอันนี้เราได้ยินสินริกามร้องเพลงว่าขอบคุณแหลมโพเป็นโซตนตะมนต์นะครับวันนี้เราได้มาที่แหลมโพครับบริเวณที่เป็น พื้นที่สําคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีขอ,องเมืองร้อยเกเะง้องอ,งอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแต่ว่าตรงนี้มีที่สาคัญพิเศษก็คือบริเวณนี้มีการเลี้ยงหอยนางรมครับหอยนางรมที่แ้มโพเป็นหอยนางรมที่พิเศษที่มีเป็นต้นอุดมสมบูรณ์ที่ยังเป็นธรรมชาติอยู่นะครับหลังลังที่ผมเจออยู่นี่นะครับท่านจะเห็นว่าที่เป็นทะเลแล้วก็เป็นฟาร์มหอยนางรมต่างๆ เยอะนะครับหอยนางรมหรือหอยแครงหอยขาวที่สุราษฎร์ธานีเป็นหอยที่มีความสมบัติทาภารรสชาติอร่อยครับราคาค่อนข้างแพงนะครับวันนี้เราได้มาที่นี่แล้วอายุโควิดนะครับไม่ต้องลังเลใจอะไรมากครับเราไม่สามารถที่จะท่องเทีเ่ยวในห้างสรรพสินค้าต่างๆหรือว่าไปเชื่อมชมเพื่อนต่าๆนะครับตรงนี้เราห่างกันสักพักนะครับ พยายามที่จะนำตัวท่านเองครับให้มาพบกับธรรมชาติการเติมตัว,วยืดให้กับตอของเรานะครับกอนทีเราแข็งแรงนะครับแลเราก็เปทั้งก,กายที่สมบบรณ์ครับไปที่ชายหาดริมทะเลสูตรอากาศดีๆนะครับให้กับตัวเองเป็นม่เสมอครับพลังนะครับพลังนี้เราสามารถเติมให้ตัวเองได้คือพลังแห่งความใฝ่ฝันนะครับพลังแห่งความกล้าที่จะตัดสินใจพลังแห่งการกล้าที่จะลงมือทํานะครับ นะครับยกนี้ถึงไงอะไรเกิดขึ้นก็ตามนะครับพยายา,า,ามแซวเท่าไปข้างหน้าแล้วมองไปทิศภปคตะเป้าหมายให้ไหวที่สุดแล้วก็กระโดดขึ้นไป้าว่าที่เร็วที่สุดนะครับขอให้ความสำเร็จเป็นของท่านนะครับนำตัวท่านไนปะพบที่ปดัีน,นะครับ